ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับงานบุญบั้งไฟ ครั้งนี้เคนแก้วนะครับจังหวัดยโสธรนะครับ นี่ บรรยากาศภายในงานนะครับมื้อนี้เป็นมื้อแห่นะครับมื้อแห่ มื้ออื่นเป็นมื้อจุดพี่น้อง มื้ออื่นมื้อจุด บั้งไฟนี่ก็คือว่าเป็นจุดที่ธงนะครับมื้ออื่นนะครับจุดบั้งไฟขึ้นสูงนะครับ พี่น้อง มื้ออื่นเดี๋ยวผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งคือกันแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อแห่เด้ครับ มื้อแห่ มีหลายคณะหลายตำบลนะครับ ที่มาครับมาแห่มาทุ่มกันหม่องนี่แหละครับ ทุ่มกันที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วของเฮานี่แหละครับมื้อนี้ เป็นมื้อแห่นะครับ มีหลายคณะหลายหมู่บ้านนะครับมานะครับ มาฟ้อน มาล่ำแล้วก็ประกวดแข่งขันรางวัลชิงรางวัลกันนะพี่น้อง เหมือนนี้นะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศภายในงานนะครับ บรรยากาศภายในงาน ช่วงประมาณสักบ่ายโมงนะครับพี่น้อง ประมาณบ่ายโมงนี่แหละครับที่เริ่ม แห่นะครับเริ่มแห่จาก ด้านในอยู่ครับด้านในตลาดนะครับแห่มาเรื่อยๆนะครับตามทางหลวงแล้วก็เข้ามาภายใน สนามหญ้านะครับ หน้าที่ว่าการนี่แหละครับเป็นจุดสุดท้ายนะครับ เป็นการตัดสิน อยู่หม่องนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในอำเภอของเฮานะครับ ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งที่บัตรนะ
พวกกระเทยมันลีลา
ครับ เป็นคณะสุดท้ายนะครับ
หาคน
คณะสุดท้าย
บอกตามนั้นล่ะค่ะ
ของไฟโบราณนะครับ
คณะแท่นที่ให้ จัดพี่น้อง
นี่นะครับ นางฟ้อนนางรำกับพร้อมแล้วนะครับคณะสุดท้ายนะครับเป็นคณะที่ห้า คณะที่ห้านะครับจุด ฟ้อนจุดที่สองนะครับ ครับฟ้อน จุดที่สองนะครับ คณะสุดท้ายนะครับคณะที่ห้านะครับ จากจุด ที่สองแล้วก็จะไปที่ว่าการอำเภอนะครับเป็นจุดสุดท้ายนะครับ
ขออนุญาตบาทท่านครับผม
นี่นะครับนางฟ้อนนางรำกับพร้อมแล้วนะครับ บรรยากาศ ครับ คณะนางฟ้อนนางรำกับมาพร้อมแล้วนะครับ ของยาวกับพร้อมแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศ บุญบั้งไฟคำเขื่อนแก้วนะครับจังหวัดยโสธรนะครับ
นะคะ
ครับ นี่นะครับ บั้งไฟโบราณนะครับ คณะที่5คณะสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ
ช่วงนี้ครับทาง รถน้องบัวเขา ตามเดียวนะครับผมครับกำลังจัดเริ่มขบวน
ข้าเจ้าย่อเข้ากินโห
พระสงฆ์ข้าเจ้าย่อเข้าขึ้นหู
ไหวหาหัวตาแหกหน้าให้
ไหวหาหัวตาแหกหน้าให้
นกผาไทยเขาโดนปูตา
นกผาไทยเขาโดนปูตา
น้องน้องหาจอมเทวาเจ้า
นกน้องหาจอมเทวาเจ้า
โปรดเป็นเฝ้ามาเต่าห่วงบุญ
โปรดแฟนเฝ้ามาตา
สู่เขาเหลืออีก10 นาที รับไปยาวๆเลยลูก โอ้ สวย ขออนุญาตนะคะเด้อ
แจ่มจรัสจิตพัฒนารีเทิดทูนบารมีพระผู้เป็นสีมิ่งเมืองเกียรติประดับปฏิพัฒน์รุ่งเรืองสดใสหอมเฮืองลือเรื่องวรรณกรรม พระกนิษฐาทรงพระเมตตาห่วงใยชาวประชาปกล่าชาวไทย เจ้า ฟ้าวงจำรีทั่วธานีน้อมประนมกร ลูกมาเป่าหวานวอน เทพไทยให้ประทานบันดาลพร ปนดน้อมของกราบข้าพระบาท วโรกาสบรรจบครบพรรษา องค์พระเทพรัตนราชสุดา ของประชาเทิดองค์พระทรงชัย ขอพระองค์ทรงศักดิ์ประจักษ์
สู่เขาสู่เขาลูกสู่เขา
ม6/9นะ ร่วมสืบสานคณะแฟนตาซี6/9มาร่วมขบวนด้วยนะครับมาขอบคุณ และก็มี ชมรม To Be Number One โรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนุปถัมภ์ครับเราจะเป็นหนึ่ง
ให้ด้วยค่ะ
เราจะเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
แดดมาก
<laughs> ขออนุญาตแจ้งนะครับเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ยไม่อยากไก่เจ้าดาวเวลาหักไหลไม่อยากไก่เจ้าพี่น้องเวลานั้นพันตัวมาที่นี่ผู้เข้าลูกหลานที่ไม่ได้ขบวนก่อนทุกคนบุรพาลาสิ่งความข้ามาเจ้าครับพี่น้องไปเพียงเท่านี้สำหรับมือนี้โชคดีสวัสดีครับ
ขบวนบั้งไฟโบราณก็ให้เคลื่อนไปตามเลยนะครับเด้อ นี่คือนะครับ คณะ
สวยงามแล้วก็ พร้อมเพรียงนะคะ มีความสนุกสนานร่าเริง ถือว่าเป็นคณะโตเต็งอีกคณะหนึ่งนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งคณะ
แม่นครับเหลืออีกหนึ่งคณะแต่ว่าพี่น้องจุดสุดท้ายเด้อให้ไปร่วมกันอีกเทื่อนึงอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเฮานะครับเป็นจุดสุดท้ายก็เรียนเชิญพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ อันเอาผู้อยู่
บินข้ามไปไทย เลยมาตกแถวนี้
นกแตรเต้
ลูกข่อยเปียก ลูกข่อยเปียก ฮ้อนแล้วอันนี้ก็เหงื่อออก บักหลาก็เอียงเธอเลย ใช่แล้วใส่ถุงเท้าบ่ดึงหันโอ้ยว่าได้หน่อยมันขนาดเสียบ่ได้ใส่ เหนียวหมด